สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องตกปลาชิวๆนะฮะวันนี้นะครับผมไม่ได้ไปตกปลาช่อนนะครับ อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับวันนี้ผมมาเดินอยู่ที่วังนะครับแถวเทียนทะเลนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเพราะว่าตกแต่ปลาช่อนบุฟเฟ่ต์นะฮะ วันนี้มาลองเดิน หาตีปลากระพงวังกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วังธรรมชาตินะครับ เป็นวังธรรมชาติ 100% เลยนะครับไม่ได้ปล่อยปลานะครับเป็นปลาเข้ามาเองนะฮะ ก็ในบ่อนี้ก็จะมีปลาสากปลากระพงนะครับปลาสละก็มีนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายปลาเลยนะฮะ วันนี้ผมก็เอากุ้งสดมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าพ่อเขาหย่อนอยู่ข้างหน้ามาแถวๆประตูน้ำนะครับแต่ผมจะมาเดินตีแบบปลอมนะครับนี่เดี๋ยวผมกะว่าจะเดินเข้าไปข้างในๆหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวลองเดินไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองติดตามรับชมกันดูนะครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ อยากได้กระพงใหญ่ๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไม้แรกเลยดีกว่า อุ้ยโดนแล้วนะครับ ไม้แรก โอ้โห พ่อครับพ่อครับ โดนแล้วเอาสวิงมาหน่อย กระพงกระพง มาแล้วนะครับไม้แรกโดนเลย โอเค โอ้โหข้างหน้านี้ก็มีตอด้วย เราขึ้นยังไงอยู่เนี่ย ไซโลนะฮะ ตีไม้แรกโดนเลยนะฮะ เย็ดเค เพิ่งพูดจบ โอ้ยเดี๋ยวเข้าตอนะ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ ขึ้นมาแล้วนะพ่อครับ พ่อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว มาแล้วนะฮะ ไม้เดียวเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะฮะเอา gripper ก่อนนะครับ เพิ่งเปิดคลิปไปนะตีไปไม้เดียวโดนเลย นี่นะฮะ กระพงวังธรรมชาตินะครับตัวแรกนะฮะของวันนี้นะครับ ไซส์โลเลยนะฮะโลกว่านะครับ โอ้โหสวยงามมากนะฮะ นี่ฮะ อุ๊ย นี่นะฮะ ตีไปตกกอไม่กี่ทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามหากันต่อนะครับนี่ยังเช้าอยู่เลยนะฮะเวลายังมีทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ โอเคครับตัวแรกครับเดี๋ยวขอตัวไปเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตีหากันต่อนะฮะ โดนแล้วนะครับ
อืม เตือน
<laughs> ตัวที่สองนะครับ เมื่อกี้กัดไม่โดนนะฮะตีย้ำไปใหม่กัดกระพงอีกแล้ว
นี่ไม่หงายท้องแล้ววะ
สงสัยจะเจอฝูงนะฮะ ตัวนี้ตัวเล็ก
ขึ้นยังไงดี อย่างนี้ใช่ไหม
นี่พ่อจุ่มไปเนี่ย อุ้ย มันไม่ได้หลุด
ถึงฝั่งแล้วนั่นเนี่ย
แต่ขอหลุด
เอออาหารปะ
หลุดนะตัวนี้สปิดลิงง้างไปนะครับ ที่สองนะครับหลุดนะฮะเดี๋ยวเรามาตีกันต่อนะครับ มันต้องมีอีกนะฮะ เหมือนจะเจอฝูงเลยนะกัดไป3 ทีแล้วนะฮะ สปิดลิงแม่งเสือกนิ่มอีกนะว่าดีแล้วนะ
ก็เปลี่ยนทั้งสองอันหรือเปล่า
เปลี่ยนไปอันเดียวอีกอันนึงมันอันปกติ ไอช่อนตัว2 โลโลกว่าแม่งไม่เคยง้างมาง้างกระพงอะ เบรกก็หวานหวานอะ
นี่สปิดลิงที่มันติดเหยื่ออยู่ป่ะ
ติดกับพวกรสเด็ดเนี่ย
ไม่อันนี้พวกมาเปลี่ยนใหม่เหรอ
มันก็เหมือนกันหมดยี่ห้อเดียวกัน <coughs> แล้วก็หวานหน่อยกัดอีกแล้ว โอ้โหหลุดนะฮะ ไอ้เหี้ย
สนุกใหญ่แล้วนะ
หลุดอีกแล้วนะครับ
สนุกใหญ่แล้วนะ
กัดไม่โดนโดนแล้วแหละแต่หลุดนะฮะกระโดดหลุด
ลอยกระโดดเห็นแบบนี้
ปลากระพงหรือปลาอะไรไม่รู้ปลาสากหรือกระพง
ปลา กระพงมองเห็นเลย
สงสัยเราจะเจอฝูงนะวันนี้ กัด4 ทีแล้วกี่ทีแล้วปะ
สี่แล้ว
4 ทีนะฮะได้ตัวเดียว สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ5 โมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนช่วงบ่ายนี่ผมไม่โดนปลาเลยนะครับมีกัดไปทีเดียวนะครับตอนบ่าย มีตอนเช้านะครับกัดดีนะครับกัดไป 4-5 ทีนะได้มาตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับผลงานของเราวันนี้นะครับก็ไซส์โลกว่านะครับ ไซส์โลกว่านะได้ตัวหนึ่งนะฮะหลุดไปผมเสียดายนะไอตัวที่หลุดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ